ครับนะครับก็ผมวรชัยวิจารณ์คือ CEO World Star Thailand นะครับก็วันนี้เราเป็นบริษัทน้องใหม่นะครับที่เรามีออฟฟิศอยู่ที่คลอง7นะฮะคลอง7ก็ถือว่าเป็นลำลูกกานะครับถือว่าเป็นออฟฟิศที่เราเพิ่งเริ่มกันจริงๆนะเพราะธุรกิจ World Star เราตอนนี้เริ่มมาได้4เดือนหน่อยๆแล้วนะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เป็นน้องใหม่ในวงการเครือข่ายนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณ NewsFeed นะครับวันนี้คุณอั๋นนะครับก็นะเข้ามาเยี่ยมชมนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันทำบุญ นะทำบุญของเปิดศักราชปีใหม่ของพวกเราด้วยแล้วก็ทำบุญบริษัทด้วยนะเพราะตั้งแต่เราเปิดมา4เดือนก็ถือว่าช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะทำบุญนะฮะวันนี้ก็มีสมาชิกมากมายนะเข้ามาร่วมทำบุญกับพวกเรานะฮะตัวถ้าในส่วนของฝั่งนี้เราก็จะเป็นตู้โชว์สินค้าแล้วก็ในเรื่องของใบสคบของเราเรื่องภาษีต่างๆนะครับก็อันนี้ก็เราทำถูกต้องหมดเลยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นนะฮะใบรับรองหนังสือนะครับจากโรงงานนะครับผู้ผลิตนะฮะสินค้าให้กับเราก็คือเซ็นนะครับก็จะมีใบ certificate ต่างๆที่รับรองมาตรฐานการผลิตให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับตอนนี้เราออกเปิดสินค้ามานะครับ4เดือนกว่าตอนนี้เราผลิตมาแล้ว9ตัวนะหลังปีใหม่เราจะออกอีก3รายการนะฮะก็ประมาณ12รายการแล้วนะครับในช่วงเวลาแค่4เดือนกว่าๆเอง นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะนะฮะถึงเราเป็นน้องใหม่ก็จริงนะฮะแต่สินค้าสำคัญที่สุดก็คือว่าเรามีหลากหลายให้กับผู้บริโภคของเรามีโอกาสได้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีนะฮะได้ราคาหลักร้อยเองนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมทุกตัวเลยนะเข้ามาออฟฟิศเราเหมือนเราเข้าคาเฟ่ฮะเป็นอะไรที่โต๊ะเก้าอี้แต่ละตัวเราก็ใช้ราคาค่อนข้างแพงนะเราเน้นคือเรามองว่าลูกค้าเราสำคัญนะเราก็จะให้พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่มันดูเหมาะสมกับลูกค้าของเรานะฮะแต่นี้วันนี้มันอาจจะดู ยังรกหน่อยเพราะว่าเราทำบุญกันอยู่นะฮะอันนี้ก็คือผู้นำของเราเลยนะตอนนี้เขากำลังจับฉลากอยู่ชั้น2อันนี้จะเป็นหลังเคาน์เตอร์นะครับน้องๆเขาก็จัดเก็บของอยู่ <laughs> นะฮะก็จะรกหน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะฮะข้างหลังเรานะฮะตอนนี้กำลังมันจะรกหน่อยนะฮะเพราะว่ามันเป็น ช่วงที่เราทำบุญนะเขาเพิ่งทานข้าวกันเสร็จนะเขาก็เลยผู้นำก็เลยขึ้นไป นะฮะฟังนะครับจับฉลากกันปีใหม่ นะครับที่นี่จะร่มตลอดเพราะว่าเรามีตึกบังพอดีนะฮะอยู่ในจุดที่ดีเลยนะครับอันนี้ก็คือกิจกรรมวันนี้ครับเชิญคุณอั๋นเข้าไปดูกิจกรรมนะวันนี้ก็
ครับ โอ้ใจดีด้วยของแจกก็ไม่เอาด้วย
นะฮะวันนี้มีจับฉลากด้วย
นะครับและพี่ธัญพิษได้ของหมายเลข
นะ ผู้นำของเราก็วันนี้กำลังมีกิจกรรมจับฉลากนะครับ
26พี่นุชของเรานี่เอง ก็เป็นผ้าห่มนะครับผ้าห่มนะฮะ
อันนี้ก็นะครับเป็นกิจกรรมนะ
ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะ โอเคพี่นุชจับต่อเลยครับ
ตอนนี้จับฉลากกันอยู่
หมายเลข31คุณสัสิวันหงทองครับ
อยู่ในช่วงของการจับฉลากการให้รางวัลนะฮะของขวัญปีใหม่เอามาแลกเปลี่ยนกัน
โอ้โหนะ ดีใจเหมือนอยาก เอ้า ปรบมือเข้าจังหวะหน่อยเอ้าใช้บรรยากาศนะ
ตอนนี้
หมายเลข5นะครับหมายเลข5เป็นของคุณสมภพครับพี่ป๊อปครับโอ้โห
ก็แต่ละคนดีใจนะฮะตอนนี้กำลังจับฉลากการแลกเปลี่ยนของรางวัลกันในช่วงปีใหม่
โอเคนะครับโอเคฮะพี่ป๊อปจับต่อครับ
นะแล้วก็ได้มาทำบุญร่วมกัน
ครับ
นะฮะ
หลีกทางให้คุณสุนีหน่อยครับ ชิ้นนี้ก็มีชิ้นเดียวในโลกเช่นเดียวกันนะครับนะฮะ นะครับ
ตอนนี้ก็สนุกสนานกันใหญ่ครับ
โอเคถ่ายรูปนะครับ ภาพในวันนี้นะจะออกไป184ประเทศทั่วโลกนะไม่ต้องห่วงนะ World Star Thailand ของเรานะครับโด่งดังไปทั่วโลก
วันนี้คนแน่นมากนะฮะล้นห้องเลยนะฮะ
นะผู้รับยิ้มหน่อยครับผู้รับยิ้มหน่อย
ล้นห้องมาอยู่ข้างหลัง นะอันนี้ล้นห้องกันมานะฮะ
ผู้รับเครียดนะฮะ
นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราขึ้นชั้น3ดีกว่าอันนี้จะเป็นชั้น3นะฮะก็เราก็ได้ทำเป็นห้องประชุมนะฮะย่อยของผู้นำนะฮะ ห้องประชุมผู้นำนะครับ นะฮะหรือก็ลูกค้ามาหาเราก็ใช้ที่นี่นะครับไม่เยอะนะคนประมาณสัก10คนนะก็ใช้ห้องนี้ประชุมได้นะเป็นห้องทำงานของผมนะฮะ <laughs> ห้องทำงานเนี่ยก็นะครับมีแต่โต๊ะเปล่านะครับเพราะว่า ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยมานั่งที่นี่เลยครับ <laughs> นะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับคอยรับลูกค้ามากกว่าจะเป็นห้องที่เราเตรียมไว้เฉยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่นั่ง <laughs> นะเพราะส่วนใหญ่เราจะให้ความสำคัญกับลูกค้าเรามากกว่า ก็จะไปอยู่กับพวกเขานะครับ 3-4 เดือนที่ผ่านมาผมว่าโอ้โหกระแส World Star ดีมากนะครับตอนนี้บริษัทเครือข่ายนะครับหรือก็คนที่ยังไม่เคยทำเครือข่ายตอนนี้ก็หลั่งไหลเข้าสู่ธุรกิจเราค่อนข้างเยอะ นะมีนักธุรกิจที่มาร่วมงานกับเราตอนนี้ถ้าเช็คล่าสุดเมื่อเช้านี้ก็เกือบ 8,000 รหัสแล้วฮะ ครับก็ถือว่าแรงมากแรงมากนะครับวันที่15นะครับเรามีนะครับที่โรงแรม Golden Tulip นะพระราม 9นะคนนะฮะที่เราจะทำร่วมกันนะฮะ
รู้สึกว่าจะเป็นจิวเวลรี่นะจิวเวลรี่ราคาพันกว่าบาท
ของเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ครั้งแรกนะฮะที่เราจะทำกิจกรรมที่เชิญผู้นำทั่วประเทศมาร่วมงานกันนะฮะถือว่าใครที่สะดวกที่อยากจะเข้าร่วมงานกับเราก็ที่โรงแรม
อุ้ย
Golden Tulip นะฮะพระราม 9นะครับ เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเราก็นะครับอันดับแรกโจทย์เราคือเราต้องเป็นบริษัทสีขาวแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะในเรื่องของสคบ นะครับในเรื่องของรูปแบบการตลาดของเรารวมถึงในเรื่องของการจ่ายภาษีของเรานะที่นี่เรา 100% เลยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำแล้วเราอยากให้ธุรกิจของเราเนี่ยอยู่นานๆนะฮะแล้วก็เราก็เลยทำถูกต้องหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่หนึ่งที่เราตอกย้ำสองก็คือในเรื่องของธุรกิจ World Star ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบการตลาดรูปแบบใหม่นะที่ผมมองแล้วว่าเหมาะกับคนที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายนะก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจของเราได้ส่วนคนที่เคยผ่านเครือข่ายมาแล้วที่ประสบความสำเร็จแล้วที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจของเราก็ถือว่าตอนนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็นผู้นำระดับหลักล้านหลักมีรายได้รวมเป็นหลักร้อยล้านก็มาร่วมกับเราค่อนข้างเยอะนะเพราะเขามองเห็นแล้วว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายของ World Star เราเนี่ยเป็นบริษัทที่นะครับครบพร้อมนะทุกอย่างเข้ามาแล้วคือทุกอย่างจบเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบการฝึกอบรมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของแผนการตลาดที่เราใช้ concept ที่ว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับว่าวันนี้ World Star ของเราถึงเราจะเป็นธุรกิจน้องใหม่นะแต่เป็นน้องใหม่ที่เรามีความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจเรามีความรู้ในเรื่องของการที่จะนำพาทุกคนให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้นะผมเชื่อเลยว่า World Star เนี่ยจะเป็นคำตอบนะที่ดีที่สุดให้กับนักธุรกิจของเราที่ก้าวเข้ามาครับ
นิดนึงครับเมื่อกี้ท่านประธานพูดว่าเอ๊ะเซนกับ World Star นี่ยังไงครับ
อันนี้เราต้องชี้แจงนะครับเราต้องชี้แจงนิดหนึ่งนะเพื่อหลายๆคนก็เอาเรื่องนี้ไปโจมตีนะครับว่า World Star กับเซนนี่คืออะไรนะครับคือจริงๆนั่นหนึ่งนี่คือว่าตัว World Star นะครับกับตัวโรงงานเซนนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำงานที่เซนนะครับในฐานะบอร์ดบริหารของเซนนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องการตลาดการพาลูกค้ามาผลิตที่โรงงานนะครับแต่วันหนึ่งพอเราตัดสินใจที่จะเปิดบริษัท World Star นะครับตัวผมเองนะฮะก็ได้ลาออกจากการนะฮะเป็นบอร์ดที่เสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วผมก็มาทำธุรกิจ World Star นะครับแต่ที่เรานะครับ เกี่ยวพันกับเซนก็คือเนื่องจากว่าผมเคยทำงานมาก่อน นะครับแต่ว่าตัวโรงงานเองกับเซนเองไอเซนเองกับตัว World Star นะครับบอกได้เลยว่าเราเป็นแค่ partner กันนะแล้วเซนก็ไม่มีหุ้นส่วนนะฮะหรืออยู่เบื้องหลังอะไรของ World Star นะครับแต่เราเป็น partner ในเรื่องของตัวโรงงานนะที่ผลิตให้กับเรา นะฮะก็เหมือนลูกค้าแบรนด์ทั่วไป นะที่จ้างเซนผลิตนะตัว World Star ก็เหมือนกันครับเราก็นะฮะก็คือให้เซนนะเป็นผู้ผลิตเนื่องจากว่าผมเองก็อยู่ที่โรงงานมาในฐานะการที่เราเคยเป็นบอร์ดที่นั่นมานะครับเราก็รู้ว่าที่โรงงานเซนเราเป็นสิ่งโรงงานที่เป็นมาตรฐานระดับเอเชียเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าที่เป็นนวัตกรรมนะครับที่สุดยอดมากๆนะครับเมื่อเราทำงานที่นั่นก่อนนั้นเราก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจนะครับมันก็เลยความเข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะฮะก็เลยทำให้หลายๆคนอาจจะมองว่าตกลงเนี่ยเซนเนี่ยนะครับ อยู่เบื้องหลังของ World Star หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเราเป็น partner กัน เราเป็น partner กันนะครับของเราก็เป็นธุรกิจที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะฮะก็ใครที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเราก็ยินดีนะฮะเราก็ถือว่าเป็นบริษัทเครือข่ายนะแนวใหม่เป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมราคาหลักร้อยนะฮะทุกคนเอื้อมถึงได้แผนการตลาดของเราก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายนะครับถือว่าเป็นการทำตลาดที่ง่ายที่สุดแล้วผมว่าในยุคนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกอย่างเรามีพร้อมในเรื่องของระบบเรามีพร้อมบอกได้เลยว่าถ้าคุณมาร่วมงานกับเราคุณไม่ผิดหวังแน่นอนและคุณจะสามารถเป็นมนุษย์เงินล้านได้แน่นอนครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ครับ โอเคขอบคุณครับขอบ